ในเป็นกองมูกัดกูครับพี่น้องเขา มาฮอดแถวถึงยาวในขณะในค่ะแคมเตเต เนี่ยนะอู้กองมูอัน ป้อมไรอะน้ำเต้นน้ำวะ ไอ้ยอจีกองมูน่ะ กองมูกัดกู เว้งเขาก็จะซะเว้ง อยู่ในเว้งเขาไหน
ฮะ อันนั้นอยู่ในเจเวงสีแสงอ่ะ
สีเว้งสีแสงค่ะ ถึงนี่ก็ เหมือนยามหันแคบหางว่าอยู่ในคณะของมูเนี่ย บางทีหลีที่ในคณะคุยกาก็พยายามมาฮอดมาแถว เสปอกเนี่ยนี่ก็เป็นปอกกันต่างสุดได้มาฮอดแถวถึงนี่ก็เวลาเป็น ของกุศลดีเต้ๆค่ะหมอกก็หังดี นะคะ กองมูในแต่อ่านสูงผมอะไรคณะนำเต้ๆครับ แล้วก็จะเรียกว่าเป็นที่เละเป็นที่เลยมา ไว้มาสาอันจุดเสียงลือหลังตีหนึ่งในเวียง
อันนั้นก็ต้องมีโหมูขวดเนี่ยนั่น
นั่นเป็นหน้าที่นี่ครับ เขาได้เขาทางนั้นเลยกัดตุ้ยหมูมา
อืมโหมู
ก็หมูกัดกูหมูจอยแบบนี้กันเนาะ
หมูจ้อย
อันนี้
นะคะกวนเขา
ตั้ง
ก็เท่า อ่านกับนุ่นคน
ไอ้สูแมว แมวเขาลูกอะไรมาน่ะ
หนับเตะ
ลูกเกซี่มาค่ะ
ลูกเกซีมาค่ะ
เกซี่แต่หมูจะฮู้จักเกซี่
อ๋อ
เออยามยาม
ทำใจมันเหรอเป็นไตค่ะ
เอาขาน่ะแมวเขาค่ะเนาะ
ใจนั่นน่ะออกมา
ไตนั่นนะเกซี่
ลูก
ฮะ
เกซี่นั่นเป็นน้ำเหรอ
เกซี่เซมาฮอดแถวถึง
ที่จะม้อย
มาค่ะมาค่ะนายเจ้าสาวเขามาเลย
หมอก
กองมูกัดกูกองมูกัดกู
ก็ ก็หมอเขานั่นตึงนะ
มันไม่ติ่ง
ตั้งเขาค่ะเนี่ยตั้งเขากองมูกัดกู
ติ่งไข่ติ่งไข่จานฮะติ่งไข่โต๊ะเขาต้องตัวเรื่อง
เขามีดังนั่นเลย เดียวนั่นน่ะเดียวนั่นนี่ก็เป็นไผไหน
มาโล อู้ลายสูตรเนี่ยมาอ่อนกันนับเอ้
นั่นแหละ
อ่านหนึ่งสองสาม
ตั้งเขา
อืม
อ่าวินก็เป็นสี่
นี่
ในวินยูยาปอกไม่เป็น แล้วก็เป็นสี่นี่เลยนะมันหนังกะ สาม
สาม
หยันสาม
หกหกหกเจ็ด อ๋อ
สี่
สี่สาม
กาลีนะลูกนะ
มาเลยมาเลยมาเลยมาเ
สูงค่ะนี่ค่ะเขามาฮอดถึงกองมู
อันขานี่หมอลิต้อย
กาดกู ค่ะนำเต้ๆค่ะเนาะ เขาขามากัน
ก้องคุณขาวขาว
สี่ตน สามเกาะ มาถึงแล้วครับปอนตั้งเขาน่ะ อันตีก็มูน้ำน้ำเลยคำพอที่ยังไม่ได้หันเลยแค่พัง
ขาวน้ำตาลตั้น
นะคะเนาะ มันในก็เลยมาฮอดถึงแล้วค่ะ
มาค่ะมาค่ะมาเลยกล้องมุกกัดกูค่ะ เอาเราเกี่ยวละค่ะ
สิ่งที่ ก็แล้วขึ้นมาไฟก็แล้ว That's good. กดปั๊บ วิดีโอ
เอาไว้
ตีไรไม่เอาตีไรแน่ตีไร
กล้องมุกกัดกูค่ะ
กัดกูข้างตีใน
ในซีเวียงสีเสียงค่ะ
เอาค่ะค่ะเข้ามาตรงไหน
ใส่เป็นซื้อสถานกับยักษ์คน
ปัญหาทำไมอ่ะ
ลักษณะคนที่นั่งกัดนั่งเกี้ยงกับโจสุดปาน
เขียออกก้าออก
เงียดวางวิ่ง
ตาหน้าออกสีละออก
ภาวนาอ่อง หมูร้องอ่ะอย่างเขามาเอาเงินปัน
ในเป็นก๊อกที่สองนะ
ฟักที่หนึ่งในมาครับ
อ่ะไม่เงินไทยเหรอ
อืมนะครับไปสร้าง
จนใส่กระดาน
หลูหมู
ในมันใส่ที่ไหน
นั่งอยู่เลย
อู้ฮังลิเตอร์
นี่หมดแล้วค่ะ
มันเหรอมันมีนะ
เจ้านันเตี้ยในลาดดีค่ะมันมีไว้ตั้งเด้อ
หายบ่ค่อยได้เห็น
ห้าร้อยไหว
ท่านก็เสียเนาะว่ะ
อืมขาวมันก็เนี่ย
ไปอะเดี๋ยวมาปรุงมาละ เขาอยู่แล้วค่ะหมดแล้ว <laughs> เย็นจอยละ